ไปที่ลีโอสเตเดียมกันบ้างบางกาเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดแหมคู่นี้กว่าจะจบลงแบบต้องลุ้นแล้วลุ้นอีกจะได้เลื่อนจะได้เตะหรือไม่สรุปเตะกันจบนะ
ครับ คือมันเป็นบิ๊กแมตช์
อืม
แน่นอนคือในความใหญ่
อืมอืมอืม
ของบิ๊กทีมนะครับก็คือทีมที่เคยได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยมาทั้งคู่แหละมาโคจรมาเจอกันแล้วก็ทีมที่มีกำลังเงินสูงทั้งสองทีมมาเจอกัน
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
บี จี ต้องการแต้มเพื่อที่ต้องการหนีตกชั้นไปเรื่อยๆนะครับส่วนเชียงรายเอง
อืม อืมอืม
มองว่าเกมนัดนี้ จะไม่มีแต้มก็ไม่เสียหายเพราะว่าจริงๆเขาไปโฟกัส
อืมอืมอืม บอลถ้วยสองรายการ
บอลถ้วยกลางสัปดาห์นี้ก็จะแข่งกันนะแต่ปรากฏว่ากาม่ายอมรับเลยว่าเขา
อืมอืมอืมใช่ อืม
rotation
ใช่
บางส่วนนะครับเพื่อที่จะ
อืมอืม
ไปเล่นกับเกมที่กลางสัปดาห์นะครับแต่ว่ามันมีอะไรหลายอย่างเกมนี้คือฝนเนี่ยตก
อืมอืมอืม อืมฝน เลื่อนชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ตกหนักแบบ
<laughs> กว่าจะจบได้โอ้โห
โอ้โหแบบต้องเอา
ลุ้นแล้วลุ้นอีกอ่ะ
วิทน้ำออกนะครับ
แต่ก็ชื่นชมนะ บีจีสนามแบบโหตกถล่มแบบนั้นก็ยังเล่นได้
ก็ใช่ เขายังก็คือแก้สถานการณ์
ใช่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยสนามโอเคเลยอ่ะ
เฉพาะหน้าได้ดี นะครับแต่สุดท้ายทีมของโค้ชจุนก็ทำไม่ได้คือผมว่าคือทั้งสองทีมเนี่ย
อืม
บอลมันก็ คือด้วยสไตล์การเล่นอ่ะ
ถูก
มันมีการต่อบอลกับพื้นแต่ปรากฏว่าอ่ะพอมาเจอแบบเนี้ยมันทำให้เล่นอะไรไม่ได้
อืมอืม อ่าอ่า อืม <laughs> ใช่
พอจะโยนจะอะไรก็มันผิดพลาดไปหมดนะครับก็เป็นสกอร์ที่
<laughs> ฮะ
หลายคนคิดว่ามันนี่แหละสกอร์นี่แหละศูนย์ศูนย์นะครับ
อืม แฟร์ๆกันไป
ก็ทำให้ บี จี เองก็ไม่น่าเกลียดนะผมว่า
อ่าต้องการแต้มอยู่แล้วอืมอืม
ต้องการแต่คือวางแผนอะทางสุดท้ายอ้าวเจอ big name นี่หว่าเจออันนี้พวกนี้ควรจะเก็บสามนัดนี้เกมนี้ไม่แพ้แล้วกันอะไรแบบเนี้ย
อื ม อืมอืม ใช่ ใช่ บุ่มบามก็ไม่ได้อ่ะอืมอืม
นะครับ บีจีสถานการณ์เองก็ยังถือว่า โอเคในระดับหนึ่ง
ใช่ อืม
ด้วยฟอร์มนะด้วยฟอร์มยังทำให้เขาลุ้นต่อส่วนเชียงรายไม่มีอะไรต้องกังวลก็คือ
ใช่ อืม ไม่ต้องบอบช้ำเยอะด้วยนักบอลไม่บอบช้ำเยอะ
รักษาอาจจะมาเป็น top six top five ไปแต่ว่าบอลถ้วยเขาประกาศไว้ว่าจะเป็นสองแชมป์นะครับนั่นคือสิ่งที่เขาต้องโฟกัสของเชียงรายยูไนเต็ดครับ
<laughs> อ่าอ่าอ่า อ่า นั่นแหละฮะ